อืม drift ครับ drift drift เอ๊ะ <laughs> ตอนนี้นะผมขอทำความคุ้นเคยกับปุ่มก่อนนะครับ รู้สึกว่าเสียงผมนี่แรงกว่าเสียงรถอีกนะเนี่ยโค้งข้างหน้าโค้งข้างหน้าขอหน่อยขอหน่อยเออนี่ครับโอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะมาแนะนำจอยเล่นเกมไร้สายทรานตัวนี้นะครับรองรับทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือแล้วก็เครื่องสวิตช์เลยนะครับถือว่าคุ้มๆเลยนะแอดป๊อกได้ลองเล่นเกมเบื้องต้นแล้วนะครับถือว่าใช้งานง่ายเชื่อมต่อง่ายมากๆเลยเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์ด้านหน้ากล่องตัวนี้กันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ GameSir รุ่น GameSir T โฟร์ Pro นะครับตัวนี้จะเป็น Evo for All Gamer นะครับก็คือตอบโจทย์เกมเมอร์เลยนะสามารถใช้ทั้งระบบ iOS Android Switch แล้วก็ Windows ด้วยนะครับนี่แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นเชื่อมต่อแบบบลูทูธสัญญาณ สองจุดสี่ จี ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จอยตัวนี้ก็สั่นได้นะครับแล้วก็แบตเนี่ยมีความจุถึง หกร้อย แอมป์เลยนะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆนะส่วนอันนี้ครับก็ Anti Slim Soft Rubber Cap นะครับก็คือให้การกดที่แบบนุ่มมืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับออกแบบมาได้เวลาเรากดเนี่ยมันก็แบบออกแบบตามสรีระนิ้วของเรานะครับก็ถือว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยทำให้เวลาเรากดปุ่มที่จอยเนี้ยนะครับก็คือมัน กดสัมผัสดีแล้วก็ตอบสนองดีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ด้านหลังกล่องของเขานะครับก็ Highly Support Nintendo Switch Gamer นะครับรองรับ iOS ต่างๆนะโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีสี่ Customize นะครับ Button จะมีสี่ปุ่มข้างล่างจอยตรงนี้ด้วยนะครับเอาไว้อารมณ์คล้ายๆแบบมาโครนะครับแล้วก็จะมี แอล อี ดี นะครับมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับก็บอกสถานะต่างๆแล้วก็เสริมให้จอยนี้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจอยที่ รองรับทุกการเชื่อมต่อจริงๆนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของสิ่งที่เขาแถมมาให้กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนี่แต่ละปุ่มคืออะไรแล้วก็การเชื่อมต่อมีอะไรบ้างสามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับในคู่มือเขาก็จะมีบอกว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไงการเชื่อมต่อเป็นแบบไหนสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนการ์ดอันนี้นะครับเขาก็บอกว่า จอยตัวนี้ผ่าน คิว ซี มาแล้วด้วยนะครับก็แน่นอนว่าซื้อไปเนี่ยใช้งานได้แน่นอนต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น ใบขอบคุณนะครับ Dear Customer thank you for game ครับเราก็สามารถเอาไปวางแก้วได้เหมือนกันนะอย่างนี้แล้วก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์นี่สามารถเอาไปติดคอมให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นได้นะต่อมาอันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่มือถือนะครับเดี๋ยววิธีการใส่เราจะมาใส่ให้ดูเลยครับมันใส่ตรงนี้นะนี่ครับใส่ตรงนี้ นี่ เราก็ นี่ครับมันจะมีสลักอยู่ เราวางตรงนี้นะครับวางตรงนี้ลงไป ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ดัน มันจะดังกรึบพอดีเลยนะครับ ลงหรือยังนะลงเรียบร้อยแล้วนะและตรงนี้นะครับมันสามารถพับขึ้นพับลงแบบนี้ได้แล้วก็สามารถยืดแบบนี้ได้ด้วยนะครับส่วนการถอดออกก็ถอดไม่ยากครับแค่ดึงออกมาเฉยๆนี่ครับแบบนี้เลย ต่อมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูจอยเราดูรายละเอียดอย่างอื่นก่อนนะครับส่วนนี้ครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับเอาไว้แบบเชื่อมต่อจอยผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือเราจะเอาไปชาร์จก็ได้เช่นกันนะครับใช้ชาร์จผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของหน้าตาจอยกันเลยนะครับนี่หน้าตาจอยไม่เป็นแบบนี้นะจะเป็นสี เหมือนแบบจะเป็น ดำพลาสติกใสนะครับเห็นไหมมันจะเห็น ภายในตัวจอยด้วยนะครับเห็นไหมแล้วก็ในส่วนของพื้นผิวสัมผัสของจอยตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ หยาบๆนิดนึงนะครับข้างบนเนี่ยเพื่อที่จะได้เราจับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวจอยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆหนังงูนะครับเวลาเราจับจะได้กระชับมากยิ่งขึ้นส่วนนี้ครับก็จะเป็น ปุ่ม custom มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตรงนี้ก็คือ เวลาเราจับอย่างเงี้ยครับก็สามารถกดได้อย่างถนัดมือเลยนะครับก็วางตำแหน่งได้ข้างๆดีนะครับ ส่วนตรงนี้เขาก็จะบอกว่าปุ่ม อะไรเนี่ยมันค่อนข้างตัวเล็กเลยนะครับ ปุ่ม กดตัว A ค้างไว้บวกปุ่ม Home สำหรับ Android กดตัว Y บวก Home สำหรับ Switch กดตัว B กด Home ต่อกับ iOS กด X บวก Home ต่อกับสัญญาณบลูทูธนะครับนี่ ก็คือกดตรงนี้ครับกด select กับตัว A ตัว Y อะไรค้างไว้มันก็จะเปิดการเชื่อมต่อกัน นะโอเคครับต่อมา เรามาดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีนะครับนี่ก็คือนี่ครับ ปุ่มซ้ายปุ่มขวานะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยก็สัมผัส นุ่มนะครับแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างดี นิ่มๆดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ พื้นสัมผัสจะเป็นยางนะครับเวลาเราจับเนี่ยมันค่อนข้างติดมือมากเลยแล้วก็ในส่วนของขอบๆนะครับเห็นไหมมันจะมีแบบ เส้นๆนิดนึงอ่ะทำให้เวลาเราจับเวลาเราควบคุมอ่ะมันติดนิ้วเรามากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจะเป็นยางส่วนนี้ก็จะเป็นแบบยางเหมือนกันนะครับ จับถนัดนิ้วมากส่วนนี้ก็เป็นปุ่มซ้ายขวาบนล่างปกตินะครับส่วนตัวนี้ครับจะเป็นไฟแสดงสถานะ แอล อี ดี ต่างๆเวลาแบตหมดหรือว่าเวลาจอนี้มันเชื่อมต่อมันก็จะพริบสีน้ำเงินสีแดงนะครับส่วนนี้ก็เป็นพวกปุ่มเทอร์โบปุ่ม Select นะครับ ปุ่ม Home ปุ่ม Start นะครับส่วนนี้ก็เป็นโลโก้ GameSir นะส่วนนี้ก็เป็น เอ็กซ์ วาย บี นะครับในส่วนของปุ่มก็เป็นปุ่มใสสามมิตินะครับจะเป็นเห็นตัวหนังสือตัว B ลึกลงไปนะครับเห็นไหมก็ดูสวยงามนะครับส่วนตัวนี้นี่ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ มีสี่ปุ่มนะครับ มีอะไรเนี่ย แอล บี คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อะไรเงี้ยครับ เหมือนจอย เพย์ ทู นะครับ ส่วนการกด ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีแบบโค้งนิดหน่อยเวลาเรากดมันก็จะแบบ ถนัดนิ้วมากยิ่งขึ้นนะครับ เนาะ โอเค ในส่วนของการเปิดใช้งานนะครับ ก็ผมจะเปิดให้ดูไฟเบื้องต้นก่อน กด select นะครับ อ่ะ ผมจะกด select บวก X กดค้างไว้นะครับ ไฟมันจะขึ้นมานะ นี่ครับ มันจะมีไฟแค่นี้ แค่โซนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่มีไฟ นะ จะเป็นไฟแบบนี้เป็นไฟตายตัว มันจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ ส่วนที่มันกระพริบแบบนี้ก็คือมันรอที่จะเชื่อมต่อนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของการใช้งานกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาจอยตัวเนี้ยไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ว่าพอใช้งานแล้วเนี่ยมันเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ยังไง แล้วก็มาลองเล่นเกม Need for Speed ให้ดูกันว่าการตอบสนองเป็นยังไงบ้างกับจอยตัวนี้ โอเคครับ เราไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเอาจอยมาเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ต้องเอาเนี่ยครับ มันจะคล้ายๆแฟลชไดรฟ์นะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้จอยนะครับ เชื่อมต่อกันกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นี่ เราก็เอามาเสียบที่ตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เสียบเหมือนกับเสียบแฟลชไดรฟ์อะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ เรารอสักพักนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนแบบนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอ remove มันออกไปก่อนละกันนะครับ ให้มันเชื่อมต่อใหม่เลยนะครับ โอเค วิธีการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ดูคู่มือได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด หน้าที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ นี่ครับ เขาก็จะบอกว่าให้เอาเนี่ยครับ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็กด X บวก Home นะครับ นี่ แล้วมันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ blue ฟ้านะคือถ้าไฟสีกระพริบไวๆเนี่ยมันกำลังเชื่อมต่อ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ไฟสีน้ำเงินมันจะ กลายเป็นไฟที่แบบสว่าง แบบไม่กระพริบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้นะเราเสียบไปแล้วนะครับ เรากดปุ่ม X บวก Home ค้างไว้นะครับนะผมจะกด X นะครับ ปุ่ม X บวก Home ค้างไว้แบบนี้นะครับ กดค้างไว้ มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วมันจะหยุดกระพริบ มันจะเป็นสีน้ำเงินค้าง เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ นี่ ต่อได้แล้วเห็นไหม เสร็จไวมากเลยทีนี้ผมจะเข้าเกม Need for Speed นะครับ มาดูกันว่า จะเชื่อมต่อแล้วมัน feeling ในการเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับ เชื่อมต่อง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมมันไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเลยนะครับ แค่เสียบแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังเชื่อมต่อไม่ได้ให้ลอง restart คอมพิวเตอร์เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่ก็เชื่อมต่อได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเข้าเกมก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไอ้สีไฟตรงนี้มันเป็นสีแดงนะครับ ผมก็เลยลองหันซ้ายหันขวาดูปรากฏว่า มันไม่เชื่อมต่อนะครับ วิธีแก้ของผมก็คือรีเครื่องใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ ถอดตัว รับสัญญาณตัวเนี้ยนะครับ ถอดตัวเนี้ยเสียบเข้าไปใหม่ แล้วก็ให้มัน pair กันอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมันเชื่อมต่ออีกรอบหนึ่งว่า pairing ของมันเนี่ยนะครับ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ พอเข้าเกมมันก็สามารถ control ได้เลยนะครับ ดูการตอบสนองนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยครับ ก็คือตอบสนองได้ค่อนข้างไวเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกันกับจอยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเล่นกันดู อันนี้คือเราสามารถตั้งค่าปุ่มภายในตัวเกมได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมปล่อยให้มันเซตค่า auto เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันดูนะครับ ดูครับ ระหว่างเล่นนะครับ ก็จะมีการสั่นนะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ เวลาเรา drift อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดการสั่นนะ ก็ถือว่าอัตราการตอบสนองดีมากๆครับผม นี่นะครับ จะลองเล่นให้ดูนะ อืม drift ครับ drift drift เอ๊ะ <laughs> ตอนนี้นะผมขอทำความคุ้นเคยกับปุ่มก่อนนะครับ อืม ไม่ professional ซะเลย อ้าวหลงปุ่มอีกทีนี้นะ ไปไหมครับ ผมขอแก้มืออีกรอบนึงครับ อืม เราจะลอง drift ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เอ่อ ข้างหน้าครับ แก้มืออีกรอบนึง อ่า อ่า เป็นไงครับ เออโอ้ยชนขอโทษครับ โอ้ครับ ถอนปงถอนป้ายเขาหมดเลยครับตอนนี้ อืม รู้สึกว่าเสียงผมนี่แรงกว่าเสียงรถอีกนะเนี่ย เราจะ drift โค้งข้างหน้านะครับ ดูนะครับ เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับ การ drift ของผม ผ่านไหมผ่านไหม เพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงจะผ่านบ้านกูนะขับอย่างนี้อะไรเนี่ย อ่ะ ไปครับ อืม โอ้โหครับ จอยสั่นครับ จอยสั่นตืดตืดเลยครับ ระหว่าง drift อืม อืม โอ้โหครับ เวลาเลี้ยวนี่มันนิ้วมากเลยครับนี่ครับ เกาะซ้ายเกาะขวา อ๋อ เป็นครับเพื่อน ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับจอยตัวนี้ drift อีกรอบนึง อ่า เป็นครับ อืม ถือว่าอัตราการตอบสนองค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมขอทำความคุ้นเคยกับปุ่มแป๊บหนึ่ง drift ข้างหน้าครับ อืม โค้งข้างหน้าโค้งข้างหน้า ขอหน่อย ขอหน่อย เออ นี่ครับ โอ้โห เริ่มเข้ามือแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะขับวนอยู่แถวนี้แหละ อืม อ่ะ อีก อีกรอบหนึ่ง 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 อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ กับจอย GameSir ตัวนี้ อาจจะผมจะลองไว้ วางไว้ตรงนี้นะครับ ดูจอยมันสั่นนะครับ ดูจอยมันสั่น ครับ อืม มันก็จะสั่นตึ๊ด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 ของมันอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นการสั่นของมันไหม ครับอืมอืม มันก็จะสั่นตึ๊ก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 นะครับ ทำยังไงเพื่อนๆถึงจะเห็นการสั่นของจอยวะเนี่ย นะครับมันก็จะสั่นกำลังดีนะครับ ตึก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 โอเคครับถ้าใครชื่นชอบก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเลยนะครับหรือว่าจะ search คำว่า GameSir T โฟร์ Pro นะครับไปหาซื้อได้ใน Shopee นะครับอ่ะผมจะลอง เข้าให้เพื่อนได้ดูกันนะครับกับจอยตัวนี้ราคามันน่าจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับไม่เกิน สองพัน นะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเราไปหาซื้อกันได้เลยนะครับโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปรีวิวอุปกรณ์ gaming gear แบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวผมขอตัว ไปเล่นเกมก่อนนะครับ drift ครับ drift ครับ ไปแล้วครับ